สวัสดีค่ะ พ่อขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ พ่อทำอะไรคะ
มันปากกับตา
ม้วนปากตะกร้า ม้วนปากตะกร้าเด้อค่ะ พ่ออธิบายได้เลยค่ะ พับลง5 เซน
อืม
พับลง5 เซนนะคะพี่น้องนี่ค่ะเอาไทยเป็นเบิงคักๆเลย พับลง5 เส้น
แล้ว เอาเส้นหลังไว้เส้นหลังไปหน้าเนี่ย
เส้นหลังไปหน้า
ความสาม
เส้นหลังไปหน้าความ3
อันหนึ่ง
นี่ค่ะ วิธีการม้วน ขอบปากตะกร้าด้วยค่ะ เดี๋ยวคุมพันที่ไทยเบิ้งคักๆ
นั่นไปแล้วก็พับลง พับลงก็เส้นหลังไปหน้า เนี่ย
การจักสานตะกร้านะคะ สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนม้วนขอบปากตะกร้าเด้อค่ะพี่น้อง เพราะอันนี้เป็นใบที่เท่าไหร่แล้ว ใบที่8อะ
แปด
โอ้ใบที่8แล้วเด้อค่ะ ใบที่8อีก2ใบก็จะได้เสียบห่วง ทาสีแล้วค่ะ ใบที่8แล้วค่ะ ช่องครูพันธุ์ตุลากันก็จะถ่ายทอดเกี่ยวกับเทคนิคการสอนภาษาไทยนะคะ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นการจักสานตะกร้าของคุณพ่อง่ามชมชื่นค่ะ แล้วก็วิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงของครอบครัวครูพันธุ์ตุลากัน แล้วก็ชีวิตน้องแมวด้วยค่ะเด้อ
แมวเบิ่งนก
3-4 ประเด็นค่ะ
<laughs> นางแมวเบิ่งนก
น้องแมวดูนกถ่ายเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้อัปโหลดให้ FC ดูเรียบร้อยแล้วค่ะ ทั้งหมด6คลิป คลิปสั้น5คลิปยาว1แล้วก็ วิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงกินข้าวกับแกงผักหวานใส่ขัวหนูแซ่บแซ่บค่ะ แล้วก็1ปลาใส่ผักหวาน ก็เก็บมาจากให้จากนาจากสวนเขาแล้วค่ะ พี่น้องบ่ได้ซื้อเลยค่ะ วิธีดำรงชีวิตแบบพอเพียงค่ะ พอมีพออยู่พอกินหากินตามภาษา บ้านนอกเขานี่แหละค่ะ พี่น้อง ผักหวานก็มีอยู่นาปลาก็มีอยู่ในบ่อก็ไปเก็บมาค่ะ บักพริกตำแก้วก็เก็บมาจากสวนพอเพียงอยู่นาแล้วค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ เป็นอาหารมื้อเช้าที่อร่อยเลิศรสมากคั่วหนูใส่ผักหวานค่ะพี่น้อง
ผู้ใดว่าขัวหนูใช้ผักหวาน
เนี่ยพ่อเนี่ย คั่วหนูใส่ผักหวานค่ะพี่น้องเนี่ย
<laughs>
คุมพันตักไว้คุมพันว่าจะมากินสั้นเพราะทันได้กินแล้วค่ะ เพราะว่าอัดคลิปให้พ่ออยู่นี่ค่ะนี่
เทศเด็กใส่เกียง
อันนี้คืออาหารคุมพันเด้อค่ะ ที่กินกับพ่อนี่ละมื้อนี่
ใส่ผักหวานมัน
อันนี้ก็เมียง อันนี้ก็แจ่วอันนี้ก็หนึ่งผักหวาน อันนี้ก็ขัวหนูใส่
ผักหวานกับเจียว
ขั่วหนูใส่บักหวานค่ะแต่แซ่บอยู่ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ คุณพ่องามชมชื่น สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นการจักสานตะกร้า เป็นการสืบสานภูมิปัญญาไทยค่ะ สืบสานภูมิปัญญาไทย ในเรื่องของการจักสานคุณพ่อก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะถ่ายทอด ภูมิปัญญาท้องถิ่นการจักสานตะกร้าให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานได้ดู แล้วก็นำไปประยุกต์ใช้ในการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับครอบครัวให้กับตนเองด้วยค่ะ ก็จะทำให้เราพอมีพออยู่พอกิน ต้นไผ่ก็ตัดมาจากนาแล้วค่ะพี่น้องตัดมาแล้วก็มาจากตอกจากสาน บ่ได้ซื้อได้หาค่ะพี่น้องมาเบิ้งอีกนี่ค่ะ มาดูใกล้ๆเลย อันนี้เป็นการพับรอบแรกรอบที่หนึ่ง นะเป็นการพับรอบที่หนึ่งครูพันธ์ก็จะถ่ายให้ดูทั้ง ครบทั้งสามรอบเลยค่ะ พับทั้งหมดสามรอบเป็นบ่พ่อ พับทั้งหมดสามรอบ อันนี้เขาเรียกว่าพับม้วนขอบปากตะกร้าด้านนอกค่ะ รอบที่หนึ่งเด้อค่ะ พี่น้องนี่ค่ะ รอบที่หนึ่ง ใช้เวลานานพอสมควรกว่าจะม้วนเสร็จ รอบนอก ใช้เวลาโดนอยู่ค่ะ
<laughs> อัน เอามาแพ้ไว้ให้หยัง
หนูว่าจะกินข้าวอยู่พ่อ ขอบคุณ FC มากๆค่ะ เดี๋ยวคุณครูพันธ์จะถ่าย ม้วนขอบปาก นอก รอบที่สองให้เบิ้งเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวให้ดูม้วนขอบปากนอกรอบที่หนึ่งก่อน เบิ้งเด้อค่ะพี่น้องถ่ายใกล้ๆเลยเบิ้งค่ะ เบิ้งคักๆ ดูชัดๆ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  ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณ FC มากๆนะคะ เดี๋ยว จะเอาลูกอม มาแจกอยู่ค่ะ มาแจกคนละเม็ดละเม็ดละเม็ด
ผมมาแต่
เหนื่อยไหมคะพ่อเหนื่อยไหม
บ่
พ่อชอบไหม
ชอบ
ชอบมากเลยใช่ไหมสานตะกร้าสานดีด้วยใช่ไหม ตอกงามที่พ่อ วันนี้คุณครูพันธ์ก็จะพาคุณพ่อไปหาหมอค่ะ ประมาณ5 โมงเช้าออก5 โมงเช้า4 โมงครึ่งนี้เราก็ต้องกินข้าวแล้วนะพ่อนะกินข้าวอาบน้ำอาบท่า แล้วก็5 โมงก็รถออก ไปถึงโรงพยาบาลก็5 โมงกว่าๆได้พักผ่อนหน่อยนึง นี่ค่ะ เราต้องใช้ความวิริยะอุตสาหะความเพียรพยายามความอดทนค่ะพี่น้อง การทำงานทุกอย่างเราจะต้องใช้ความอดทน ความมุ่งมั่นตั้งใจเป็นที่ตั้ง แล้วก็ทำด้วยใจเราก็จะทำงานประสบความสำเร็จ หากมีปัญหาอุปสรรคต่างๆ เราก็ต้องใช้สติในการแก้ไขปัญหา ให้ผ่านพ้นไปด้วยดี ไม่มีอะไรที่เราแก้ไขปัญหาไม่ได้นะคะ ค่อยๆคิด ค่อยๆทำ เราก็จะ แก้ปัญหาได้แล้วก็ทำงานประสบความสำเร็จตามเป้าหมาย สิ่งสำคัญที่สุดคือความเพียรพยายามค่ะ เราอย่าท้อเราต้องสู้ นะเราต้องสู้ เราอย่าท้อแท้เจอปัญหาเราอย่าท้อแท้ งานทุกอย่างมีปัญหาอุปสรรคทั้งหมดเลยค่ะ ไม่มีงานอะไรที่ราบรื่นทำโดยที่เราไม่ได้ใช้ความพยายามความสามารถในการแก้ไขปัญหาในการทำอะค่ะ ดังนั้นเราก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจคุมพันก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ที่ทำงานขอให้ทำงานประสบความสำเร็จ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาก็ให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่ราชการค่ะ มุ่งมั่นตั้งใจในการอุทิศทุ่มเท
อืม
สร้างสื่อพัฒนานวัตกรรมในการพัฒนาผู้เรียน ให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนดีขึ้น หรือว่าให้อ่านออกเขียนได้นะคะ ขอบคุณ FC มากๆนะคะ เดี๋ยวดู คุณครูพันธ์จะถ่ายให้ดูใน การม้วนขอบปากตะกร้ารอบที่2นะคะ คุณพ่อขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ